ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าพอลเขาเป็นเด็กขี้เกียจมาก ไม่ชอบทำการบ้านไม่ช่วยงานบ้าน และไม่สนใจเรียนหนังสือ วันหนึ่ง เขาไปเดินเล่นในป่า และเจอกับสาวน้อยที่ชื่อว่า แอนนา แอนนาถามพอลว่า เธออยากเป็นคนขยันไหม พอลตอบว่า ฉันไม่ชอบทำงานไม่อยากเป็นคนขยัน แอนนาพูดต่อว่า ถ้าเธอไม่ทำงานชีวิตของเธอจะลำบากในอนาคต แต่พอลไม่สนใจคำเตือนของสาวน้อย และกลับบ้านไปตามปกติ หลายปีผ่านไปพอลกลายเป็นผู้ใหญ่ แต่ยังคงขี้เกียจเหมือนเดิม เขาไม่มีงานทำและต้องอาศัยพ่อแม่ ความลำบากเริ่มต้นขึ้นเมื่อพ่อแม่ของเขาเจ็บป่วย และไม่สามารถทำงานได้ พอลไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำงานหาทางเลี้ยงดูตัวเอง และพ่อแม่ เขาต้องทำงานหนักมากกว่าจะได้อาหารมากิน และใช้ชีวิตอย่างลำบาก พอลคิดถึงคำเตือนของแอนนา และเสียใจที่ไม่ฟังในสิ่งที่แอนนาพูด เขาเรียนรู้ว่าการขยันและการตั้งใจทำงานมีความสำคัญอย่างมากในการสร้างอนาคตที่ดี